นั่นอีก
โอ้โห
หรือคำคือคำที่จำได้ แต่เรื่องที่สองเนี่ยเป็นเรื่องของนี่แหละภาระที่ผูกพันพ่วงพัน
อืม
ผมจะบอกว่า อะไรก็ตามใครมาคุยกับต้นทำสวิตเรื่องเนี้ยโอ้โหแม่งชำนาญมาก
ชำนาญมาก เชี่ย
กูคุยได้ทุกมุม
ไปเหอะ เออ แล้วไงอีก
ก็
อ้าว
ก็อ่าถ้าเบื้องต้นเท่านี้จนมาล่าสุดเจอคนนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวจบยังไง
จบยังไงจบจบ
โหลดแบ็คลิสต์แล้วก็แยกกันไป
อ่า แยกกันไปครับแยกกันไป
ช่วงช่วงที่จะต่อคนที่สามอย่าเพิ่งไปเอาเอาช่วงระหว่างก่อนดิ
อ่า อ่า ช่วงระหว่าง
เออ
ผมก็ อ่าเอาลูกนะอ่ามีงานตอนนั้นมีงานที่รังสิตแล้วจังหวะมีงานนั่นแหละกับจังหวะที่เขาบอกว่าทุกอย่างแม่งมารุมมาตุ้มก็คือ
มีงานอยู่มีงานอยู่
ออกจากงานเพราะมีปัญหา
เอ้า
เออ
ทำไมอ่ะ
จะบอกว่าปัญหาเรื่องเขาไปรังควานที่ทำงานด้วยก็ได้
เหี้ย
ไปรังควานไปด่าอยู่บนนั่นแหละที่ที่ทำงานด้วยแล้วก็ตัวผมก็ไม่มีเจตใจในการที่จะทำจะ
เขาด่าเราเกี่ยวกับอะไร
อ่า
เจ้าชู้
มีปัญหาเรื่องเรื่องไม่ใช่เจ้าชู้ไม่
อืมอืม
เอ่อต้องบอกว่าถึงผมผมเป็นคนเจ้าชู้แต่ถ้ามีใครเป็นเรื่องเวลาไม่ไม่เคยที่จะคิดเป็นสองมีสอง
อืม อืม เออ
เออแต่ปัญหาคือหนึ่งถ้าทำงานที่มหาลัยมันต้องแยกกันอยู่ มันต้องแยกกันเขาเขาเขาจะให้ผมจะให้เขาอยู่ที่บ้าน
อืม อืม
เอออันนี้พอเขาเริ่มทำงานได้แล้วเนี่ย
อืม
เขาก็จะเริ่มคิดว่า
เออ
เออเขาเรียกอะไรทำไมต้องแยกกันทำไมผมต้องมาอยู่ที่นี่แล้วเวลาที่ให้ครอบครัวล่ะ
คำว่าที่นี่คือที่ไหน
ผมต้องไปนอนมหาลัยครับคือเจ็ดวันเนี่ยต้องอยู่มหาลัยอ่ะประมาณสักห้าวันแล้วกลับเสาร์อาทิตย์
เพื่ออะไรพี่เพราะอะไร
เพราะคนเป็นโค้ชมันต้องซ้อมอยู่ที่นั่นตั้งแต่ช่วงเย็นเด็กจะเลิกเย็นใช่ไหม
อืม
แล้วซ้อมแต่ประมาณห้าโมงถึงประมาณสามทุ่ม ซึ่งจากบ้านตรงนั้นถ้ากลับบ้านอ่ะมัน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 ไกลมากจาก
คือคือคือแล้วคนละจังหวัดไหม
อ่าไม่อยู่รังสิตนั่นแหละแล้วแต่ว่าคือไกลอ่ะพูดง่ายๆแล้วคือไกลไม่เท่าไหร่ผมเหนื่อย
อืม
เออจึงจำเป็นต้องมานอนเป็นแค่แล้วอย่างมือคล้ายอาจารย์เฝ้าหออ่ะ
อืม
เฝ้าหอพักอะเนาะเหมือนเราเราเฝ้าทีมกีฬาก็คือต้องอยู่ประจำเด็กเป็นอะไรก็ต้องเรารายงานตัวกับเราตลอด
ครับ อืม
แล้วเวลาส่วนใหญ่ก็จะเป็น เป็นถ้าเป็นของทีมของของมหาลัยของของของนักกีฬา
อืม
ก็เกิดความไม่เข้าใจกันด้วย แล้วพอไม่เข้าใจเขา เราวินหากันเนี่ยเขาด่า อ่าอันนี้คือนิสัยที่ซ่อนเร้นเอาไว้
อืมบอทบอท
เออใช่บอทที่ซ่อนเร้นเอาไว้พอโมโหแล้วไม่เกรงใจใครเลยซึ่งตรงนี้มันเป็นรอยร้าวที่ผมรู้สึกไม่พอใจแล้วผมก็
บอท บอท อืมอืมอืม
พยายามประคับประคองเนาะ
อืม
และอย่างหนึ่งตอนนั้นลูกเล็กก็คือฝากเอาลูกไปฝากเลี้ยงกับแม่แล้วเขาก็อยู่กับแม่ด้วยเราพูดอะไรกระทบด่าเราแล้วกระทบแม่ด่าแม่กระทบเรา
อืม อืม
เออ
อืม
พอแม่มาเล่าให้ฟังเราก็เริ่มไม่สบายใจแล้ว
อืม
แล้วก็ล่าสุดที่มาช่วงชิงเอารถไป คือเขามีอยู่ก็มโนไปว่าเขาผมอะอยู่นี่แล้วผมจะเอารถอะไปรับผู้หญิงมานู่นนั่น
กี่ เออ
ก็เลยมาช่วงชิงบอกว่ามาเอาแล้วเอาดึงกุญแจไปแล้วก็อ่ะมาเดี๋ยวเขาเอารถไปใช้เอง
เออ
อ่ะผมก็ปล่อยให้ไป ผมบอกอ่ะมึงเอามึงก็เอาไปตอนนั้นคือยังไม่หย่านะยังไม่หย่ายังไม่อะไรจนจนมัน
คือตัดปัญหา
ตัดปัญหาใช่จน แน่ชัดแล้วว่ามันไปด้วยกันไม่ได้
อืม
มันเพราะปัญหามันอยู่มาสักเกือบปีมั้งถึงมาหย่า
โห
ถึงมาหย่าเป็นเรื่องเป็นราวซึ่งตอนนั้นคือเขาก็มี
อืม คนที่หนึ่งจดไหม
คนที่หนึ่งจด
แล้วก็หย่า
แล้วก็หย่า
สองจดแล้วก็หย่าอ่า
จดแล้วก็หย่าคือผมเป็นผู้ชายสองทะเบียนนะครับ
เอาต่อ
สองทะเบียน
เออ
ก็ เหมือนจะจบด้วยดี
เออเอา
เออเหมือนจะจบด้วยดี
เออ
เขาก็มีใครนะเพราะว่ามันก็เป็นเรื่องที่น่าอัศจรรย์ว่า
เออ
ทำไมหย่ากับกูแม่งเดือนเดียวแม่งมีคนอื่นแล้วผู้ชายแม่งส่งรูปนอนกอดกันแล้วมาถามว่าตอนนี้ยังไม่หย่านะ
เออ เออเออ
เออว่าเออเลิกกันยังบอกอ๋อก็แยกกันแล้วครับแต่ยังไม่ได้หย่าทะเบียนสมรสจะมีอยู่จะดูไหม
เออ เออ
เออมันส่งรูปนอนกอดกันมาแล้ว
เออ
เราก็โอ้โหแม่งทำไมมันไวจังวะเออแสดงว่าเซนส์เราไม่ผิดหรอกที่เรารู้สึกว่า
เออ เออเออ
ช่วงเวลาที่ไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้วเขาไปทำงานอ่ะเออมันมีใครที่แอบแฝงอยู่ทำให้ความสัมพันธ์แบบนี้เรื่องมันค่อยปรากฏปรากฏขึ้น
อืม อืม อืมอืม อืมอืม
แต่ตัวเรา
ช่วงเวลาแบบเนี้ยพี่ตอนเนี้ยพี่ได้ตามไหม
นะฮะ โอ้ไม่ตามเลยผมผมรู้ด้วยเซนส์ครับ
อ่าดี อ่าดีดีดีอ่ะ
ผมรู้ด้วยเซนส์
เพราะว่าสำหรับคนที่ติดวังวนอยู่ในจุดนี้นะที่ตามนะโคตรน่าสงสารเลย
ฮะ อืม
ไม่ว่าจะเกิดขึ้นกับใคร เออ ต่อต่อ
แล้วมันไม่จบด้วยแล้วคือรู้สึกว่าเออถ้าต่อแล้วผู้ชายหาเรื่องไงนะผู้ชายจะหาเรื่องเราให้ได้ว่าเอ้ย
เออ เออ
ที่หายไปเนี่ยมาอยู่กับมึงหรือเปล่ามึงอยู่กับกูเหี้ยอะไรล่ะ
ไอ้เหี้ย
มึงมึงไปเคลียร์เองกูไม่รู้เรื่องแล้วพี่โดของกูยังไม่หย่ามึงเข้าใจไหม
เหี้ย เออ
ไปบอกมันมาหย่านั่นแหละกูอยากให้หย่าให้เรียบร้อยเรื่องนู้นเราจะเอายังไง
เออ
คือจะบอกว่าผมไม่ได้เสียดายเลยเพราะหนึ่งก็ไม่ได้รักตั้งแต่แรกผมรับผิดชอบแค่เรื่องลูก
เออ
เออ ก็
มันไวไปอ่ะมันไวจริงๆมันไวจริง
อันนั้นแหละมันไวไปแต่เราเราพลาดที่ว่าแต่เราก็มีอยู่แวบนึงที่เราที่เออหรือมันจะมีโอกาสเป็นครอบครัวที่อบอุ่นได้วะอะไรอย่างเงี้ย
ๆดีขึ้นเองเนี่ยเออหวังว่าหวังว่า
เอออะไรอย่างเงี้ย หวังว่า อ่ามันพอมาถึงขั้นนั้นคือมันก็จบละไม่ได้ละเออไม่ได้เราเราก็ต้องเราก็ต้องนั่นแหละไปตามนั้นเสร็จแล้วผมออกจากงานนั่นผมแวบเข้ามาเชียงใหม่อีกเชียงใหม่จะเป็นที่พักใจครับผมมาก
อืม อืม
ผมยังอยากถามว่าทำไมคุณขึ้นมาเชียงใหม่
อืม ผมไม่
ที่ที่แบบสักที่หนึ่งที่แบบเราไม่มีอะไรไม่มีใครอ่ะไม่มีอะไรอ่ะเออนั่นแหละผมรู้สึกว่าเชียงใหม่เป็นที่ที่แบบ
รู้จักเราหรือว่า
ไม่รู้ว่ามันเหมือนบ้านทั้งที่ไม่ใช่บ้านแต่เรามันมาถึงไม่ไม่ต้องเจอใครนะแต่แค่มาอยู่เชียงใหม่อ่ะมันเหมือนจะรักษาเราได้เออมันเป็นที่ฟูมฟักที่พักอะไรอย่างเงี้ย
อืม เออ เออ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 
ก็ขึ้นมาเชียงใหม่อีก ก็มาทำนู่นนี่นั่นเหมือนเดิมก็คือ
ไอ้นู่นนี่นั่นคือ
ก็คืองานสอน
เออ
งานรับจ้างงานขับรถทุกอย่างที่คุณเคยรู้จักผมมาก่อนแหละ
อืมอืม
งานขับรถงานรับจ้างทุกอย่างงานสอนทุกอย่าง
นี่รู้จักอี ดีแอแล้วเหรอ
อ่าตอนนั้นใช่ใช่ครั้งล่าสุดที่ขึ้นมานี่แหละเริ่มเป็น อี ดี แอ แล้ว
เออเออเออ
ที่ผมเริ่มที่ผมว่าผมจะไม่อยู่แล้วเลยนะช่วงนั้น
เออ
<laughs> ทุกหนักมากเพราะว่ามันสองครั้งแล้วไง
เออเออ
มันสองครั้งในช่วงรอบ
เออ
ห่างกันไม่เกินสามปีอ่ะตั้งแต่เลิกกับเลิกกับครอบครัวแรกเนี่ย
เออ เออเออ
แล้วมาครอบครัวที่สองมันสามปีสามปีนี้แล้วทั้งออกจากงานทั้ง ไม่ต้องมาเจอแต่เรื่องแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออก็เกิดคำถามนะคือคำถามที่หนักมาก อะไรกับชีวิต
อืม
มันคืออะไรอย่างเงี้ยตรงนี้หนักมากในในในตอนกลับมาอยู่ครั้งที่เชียงใหม่นั้น
อืม ก่อนก่อนเจออินเดียเจอหลายกูรูไหม
โอ้ไปมาหมดครับไปมาหมดไปศาสตร์จักรวาลไป
เออ
ไปทุกอย่างนั่งสมาธิไปผมไปขนาดเอ่อขึ้นไปนั่งบนถ้ำเนาะ ถ้ำเอ่อ
อืม
อะไรนะ วัดเอ่อวัดถ้ำวัดถ้ำเชียงดาวอ่ะไปนั่งหน้าถ้ำเอ้ยแต่ตอนนั้นตอนนั้นเจอนะตอนนั้นเจอ
อืม อืม อืม
น่าจะไปเจอ จังหวะบอดมันไหลแหละเพราะว่ามันนั่งนานเนาะมันร้อนด้วย
อืมอืม อืม
ก็ไหลมาเจอเป็นภาพครูบาอาจารย์เดินมาคุยด้วยอะไรเงี้ย
อืมอืม
เออแต่พอมารู้ที่หลังนะก็คงเป็นเป็นบอทบันทึกเรา
อืม
อืม ก็พอเกิดคำถามเข้มข้นกับชีวิตแล้วมาเจอ คนคนหนึ่งก็เดินบ่นอะไรตรงนี้แหละ <laughs> มาสะดุดนะ
อืม
พอสะดุดปุ๊บเราไปพูดคุยด้วยไปแล้วก็ดูดที่เราทำมันจึงไอตัวคำถามอ่ะมันกลายไปว่าไม่ต้องถามมันไปกลายเป็นถามตอบไปในตัว
อืมอืม
จากที่ผมบอกผมชอบ low speed นั่นแหละ
อืมอืมอืม
low speed มันได้คำตอบ
อืม
ไอสิ่งที่คิดเนี่ยแล้วเราหาคำถามไม่หาคำตอบไม่เจอ
อืม
พอทำเสร็จมันตอบเราให้เสร็จในตัวโดยที่
อืมอืม
สำหรับผมนะถ้าใครอยากจะเจอตัวเองหรือว่าอยากจะได้คำตอบอะไรอ่ะทำ low speed
อืมอืม
แล้วทำให้เจอทำให้ถึงอ่ะ
อืมอืม
นะครับก็เป็น เนตี้มาเป็นต้นธรรมทุกวันนี้ซึ่ง
เฮ้ยอย่าพึ่งเดี๋ยวเราต้องรู้ว่า
ยังอีก
พอเอ่อเอ่อไอฝั่งนู้นเขาโทรมาเฮ้ยยังไงไปไหน
อืม อืม ฝั่งนู้นฝั่งนู้นคือ
แล้ว คุณผู้ชายฝั่งนู้นน่ะ
อ๋อ
เออ
คือผมก็บอกผมตัดบทผมไม่อยากยุ่ง
อืม
ตอนนั้นคือเริ่มเริ่มทำใจได้แล้วเนาะเริ่มทำใจว่าจะจะต้องตอนนั้นวางแผนแล้วว่าจะกลับมาอยู่เชียงใหม่นั่น
อืมอืม อืมอืม
ก็บอกให้เขาไปเคลียร์เองผมไม่ยุ่งผมไม่เกี่ยวแต่ว่าก็มีโทรมาลาอีกว่าตอนเขาเมาเขาจะหาว่าทางเนี้ยมาอยู่กับผมผมบอกไม่ได้ยุ่งกันแล้วไม่ได้เกี่ยวกันแล้ว
ไอ้เหี้ย เออ
มึงไปเรียกเขามาเซ็นใบหย่ากูเถอะอะไรเงี้ย
อืมอืม
ซึ่งก็ก็จบหมายความว่าผมผมไม่ยุ่งอ่าแต่ว่าที่ยังยุ่งอยู่กับเรื่องของนี่แหละเรื่องของรถเรื่องของลูกที่ยังเคลียร์ไม่ลงตัว
อืมอืม
ซึ่งตอนมาอยู่เชียงใหม่มันก็ยังไม่ลงตัวเนาะเรื่องอย่างเรื่องลูกเงี้ย
ครับ ครับ
เคยผมเคยไปเอาลูกมาอยู่เชียงใหม่ครั้งหนึ่ง
อืม
เขาก็ยังตามมาเออตอนนั้นเขาเข้าจังหวะคือเขาจะเป็นคนที่แปลกเออเป็นคนที่มีความพิเศษอย่างหนึ่งพูดอะไรใครก็เชื่อก็แปลกเข้าทางแม่ผม มาอ้อนแม่ผมไม่รู้แม่ผมเอาลูกยกให้เขาเลย
เอ้า
ตอนที่ผมเอานั้นอันนี้เป็นความเป็นหลุมอีกหลุมหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าทำไมแม่ไม่รักผมอ่ะ
เพราะว่าเราให้ลูกเรากับเขาไป
ผม ถูกต้องผมมาเอาแม่นะผมลำบากนะผมเป็นคนของเอาแม่มาอยู่ด้วยนะ
อืม อืม
ตอนนั้นเอ่อมีเงินเช่าบ้านอยู่ตรงอยู่อยู่เนี่ยหลังห้าพันบาทก็เออเอาแม่มาอยู่กับเราอุ่นใจเว้ยลูกมาอยู่กับเราอุ่นใจเว้ย
เออ เออเออ
เดี๋ยวหาอะไรเข้าว่านไปผมว่าอยู่สักพัก เริ่มผมตั้งคำขายว่าอะไรก็ได้นะแม่อย่าให้เขามายุ่งกับครอบครัวเราอีก
อืม
เพราะว่าทุกวันนี้ผมรู้สึกว่าเออที่ชีวิตมันเป็นแบบนี้เพราะว่าเขาเป็นโทษโทษคนอื่นอยู่เนาะ
อืม อืม อืม
เพราะว่า แม่เนี่ย